อ่ะสวัสดีครับผมเฮียตี๋จัดให้ฮะจากร้าน ที เอช Big Bike ฮะวันนี้นะขออนุญาตรีวิวรถเข้าใหม่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าคัน นะและพบกับ
สวัสดีครับผมแบงค์อาสารถเครื่องนะครับ
พูดเสียงดังหน่อย
สวัสดีครับแบงค์อาสารถเครื่องครับ
วันนี้รถเข้าใหม่ห้าคันมันจะมีทีเด็ดคันหนึ่งผมบอกราคาให้ก่อนเลย
คันไหน
Street Fighter แปดสี่แปด
อือ
นะ มีลูกค้ามาที่ร้านบอกว่า ถ้าคลิปไหนไม่เห็นหมาตัวนี้แสดงว่าเป็นคลิปปลอม
เหมือนรู้เลยนะเหมือนรู้เลยนะพอจะถ่ายปุ๊บเดินมาจากเซเว่นเลยนะ
ไป โอ้โหหามึงเนี่ยมอเตอร์ อันนี้ สวัสดีก่อน ไปแล้วไปแล้ว อ๋อไปแล้วหนีแล้ว นะ Street Fighter แปดสี่แปด ปี สองพันสิบสาม
ครับผม
เอาราคานี้ไป หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ถูกที่สุดในประเทศไทย
ขายไม่ถึงสองแสนแล้วเหรอ
ไม่ถึง
โอ้โห
คันก่อนเป็นไงเมื่อเดือนที่แล้ว สองแสนหนึ่ง สองแสนสอง
ใช่
นี่ไปแสนแปดเก้า
แสนแปดเก้า
สีเหลือง นะสีเหลืองสีสดๆทั้งคัน
นี่ปั๊มแต่งด้วยอ่ะราคานี้
อ่า
ปั๊มอิตาลีซ้ายขวาเลยนะตัว อาร์ ซี เอส ด้วย
โอ้โหเฮ้ย มีของ
มีของ
ยางก็ใหม่
ยางใหม่
สีก็ใหม่
ปั๊มคลัตช์ล่างแต่งอีก
ปั๊มคันละ
ฮาร์ดสเตอร์แต่งอีกโอ้โห
เฮ้ย
เยอะนะ นี่ปั๊มคลัตช์ล่าง ซี เอ็น ซี
อ่า
ฮาร์ดสเตอร์แต่ง
อ่า
เอาไปเปลี่ยนท่ออย่างเดียวหล่อเลย
โอ้โห
โคตรคุ้ม
มาแล้ว นึกว่าตายไปแล้วไอ้เหี้ยไปตั้งแต่เช้าเพิ่งกลับมาเนี่ยหนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะดูไมค์ก่อน ดูไมค์ฟังเสียงฟังอะไร ไพเราะสนอหู ไมค์หมื่นห้า
หมื่นห้า
ตอนแรกเห็นแววนึกว่าห้าหมื่น ไมค์หมื่นไมค์แท้นะเว้ย
หมื่นห้า ไม่แท้ไม่แท้ไม่แท้
กอไม่ได้ กอไม่ได้แน่นอน
รุ่นนี้ก็ไม่ได้ สตาร์ทนิ่มๆสตาร์ทง่ายๆ
โอ้โหไง ไง
สุดยอด
หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาท
ครับ
คันต่อไป ไม่ค่อยมีรถเข้ามานะ Ducati Monster 796 เอ บี เอส ปี สองพันสิบสี่ นะ อุปกรณ์ตกแต่งก็ ที่เห็นเลยนะเด่นสง่าท่อเทอร์มิคู่ นะ ปั๊มบนสีทอง Racing Boy
ครับ
อันนี้เบอร์สิบเก้าใช้งานได้ดีนะ
สวยเลยนะ
สวย ทำ
นี่มองไกลๆนี่คิดว่าปั๊มไอ้นี่นะปานิกาเล่นะแล้วก็ทำสีทองนะ
โอ้ย แมกนีเซียมอ่ะ
ทรงเดียวกันเลย
ทรงเดียวกันเลยเหรอ
ทรงเดียวกันเลย
พันคอท่อก็มีแล้วกันร้อนนะไอ เกียร์โยง
ครับ
อาร์ เอส วี นะยางได้ท้ายสั้นไฟเลี้ยวแต่งมีครบแล้ว นะ ถัง ถังทำลายพิเศษ
นี่ทำสีเลยนะอันเนี้ย
สีแท้
สีแท้
ไม่ได้แรปด้วย
ไม่ใช่สติกเกอร์ฮะไม่มีหลุด
แล้วคุณดูงาน
นี่ เป็นสีนูนลงมาเลยตรงนี้
โหงานเนียนมา
สวยฮะ
นะ โซ่สเตอร์ได้อยู่ นะ ก็ถือว่าสมบูรณ์จบครบพร้อมใช้งานไมค์คันนี้อยู่ที่ เฮ้ยเดี๋ยวคุณต้องมาอยู่ฝั่งนี้เพราะเดี๋ยวคุณต้องสตาร์ทนี่มันคาเกียร์อยู่
โอเค
พอดีรถมันเตี้ยแล้วมันไอ้นี่ไม่ได้
ขออนุญาตขึ้นคล่อม
โดยรวมถือว่าสวยเลย นะพร้อมใช้งานพร้อมซิ่ง นะไมค์คันนี้เท่าไหร่อ่ะ
สามหมื่นสอง
สามหมื่นสองพันโล นะจิ๊บจิ๊บเอ้า เฮ้ย
โอ้เสียงโคตรนุ่ม ซาวอิตาลีมาก ผมว่าเสียงท่อเทอร์มิเนี่ยในเจ็ดเก้าห้า เจ็ดเก้าหกเนี่ยเป็นเสียงที่กำลังพอดีที่สุด ไม่ลั่นไปเป็นลูกด้วยนะ เสียงดี
หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาท
อีกแก้วอ่ะ
<laughs>
นี่โอ้โหขายแบบว่าชาวบ้านชาวช่องเขาไม่ต้องขายแล้วราคานี้
ต้องขายคุณก็ขายไม่ได้ราคาเนี้ย
<laughs> ผมยังขายไม่ได้
ล่าสุดอะไรคันเขียว คันเขียวขายไปเท่าไหร่แสนเจ็ดกว่า
แสนเจ็ด แสนขายไปแสนห้าเก้า
แสนห้า
<laughs> แต่รถเดิมไง
รถเดิม
รถเดิม
รถไม่ค่อยสวยเลยนะ
รถไม่ โอ้โหอย่าพูดอย่างนั้นสิรถสวย
สวย เดี๋ยวรถสวย เอาคันนี้หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันบาทแล้วคันต่อไป
<laughs>
ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบหก อุปกรณ์ตกแต่งครบเครื่องทรงเนี้ยวัยรุ่นชอบเลย
ครับ
ชิวหน้าแต่งกระจกแต่งล้อทองนะคอท่อใสๆ slip-on ไอ้ไทเทเนียม ปลาย ทรง เอ อาร์
อือหือ
เครื่องนี่ยังใสๆอยู่ครอบถังคาร์บอนเต็มใบ นะ
ดุดัน
ท้ายคาร์บอน นะ ไฟท้ายแต่ง smoke ท้ายสั้นแบบแม่เหล็กพับได้ ยาง ใหม่ๆขนอุยๆยังอยู่ นะโซ่สเตอร์ได้
มี quickshift ด้วย
quick shifter ใช้งานได้ปกติ นะถือว่าจบสมบูรณ์พร้อมใช้งานคันนี้นะ ไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหกพัน โล เออ
โอ้ยหูแตกอุ้ยโอ้ย ขี้หูสะเทือน
สมบูรณ์พร้อมใช้งาน นะการันตีรถที่ร้านมีแล้วกันทุกคัน
ครับผม
นะ คันนี้เอาราคานี้ไป หนึ่งแสน หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
ราคาเร้าใจอีกแล้ว
เราไง
เร้า
ยิ้ม
<laughs>
หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพันบาท
ราคาเปิดมาฆ่ากันชัด
เออนะ คันต่อไป Kawasaki Z เก้าร้อย ปี สองพันสิบสี่ สีขาว นะอุปกรณ์ตกแต่งครบเครื่องมือเบรกมือคลัตช์แต่งกระจก
ครับ
ทรงวินเทจกระจก เออทรงหมอบไปนะ นะหน้าแต่งกาดหม้อน้ำแต่ลม
ใหญ่นะ
กันแข้งเครื่อง สายระบายความร้อนน้ำมันเครื่องนะ slip-on ปลายทรง Akrapovic นะออกสองนิ้ว นะยางใช้ได้ท้ายสั้นแม่เหล็กพับได้ มีตำหนิตามการใช้งานนิดๆหน่อยๆนี่ นี่ นะ เบาะ สองตอนแต่ง นะถังเดิมโรงงาน นะโซ่สเตอร์ได้ นะโครงเครื่องนี่ก็ถือว่าใสๆนะไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นสี่พันโล นิ่มๆอ่ะ
เขาเสียงกำลังดีนะ
ยังมีจุกจุกรถเสียงมีอยู่ไหม
มีจุกครับ
อ๋อมีจุกพอจุกก็จะลั่นกว่านี้ พอจุกก็จะลั่นกว่านี้
เขาเสียงดี
ได้ ดูเหมือนเก่งๆไม่ค่อยกล้าเบิ้ลเท่าไหร่
<laughs> อย่าเลย
อ่ะ
ชิวๆเบิ้ลชิวๆเบิ้ลชิวๆ
เบิ้ลชิวๆไม่ใช่ไม่ใช่รถเรา
<laughs> เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน
ไม่เอาล่ะ โดนละไม่เอาและคันสุดท้ายทีเด็ดที่สุดเอ้ยบอกราคาก่อน
ไม่เอาไม่เอา เราต้องเป็นคนดี ฮะ อ่ะครับผม
หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท
ราคาเร้าใจ
นะเร้าใจทุกคัน
ครับ
นะฮะและคันสุดท้าย นี่ถือว่า ของดีวันนี้เลย
สวยมากเลยนะ
สีตัดกันได้ดี
เออ
นะรถสีเทาตัดสติ๊กเกอร์สีฟ้าสะท้อนแสงล้อสีฟ้าหรือสีน้ำเงินสะท้อนแสงพร้อม crash bar สีเดียวกันท่อ
ครับ
slip-on ไทเทเนียมปลายเดโวนะตัวปาก ซี เอ็น ซี นะแล้วคุณดู สีน้ำเงินไม่ว่านี่ยังมี ไอ้ตัดนี่ออกมาอีก
ตัดเขียวด้วย
โอ้ตัดเขียว ถือว่า โหสมบูรณ์เบาะแต่งยาง slick หน้าหลัง นะชิวหน้าแต่งก็มี กาดหม้อน้ำก็มี นะถัง เงาช่ำๆ quick shifter ก็มีโซ่เขียวก็โอ้โหครบเครื่อง
มาเต็มอ่ะมาเต็ม
ครบเครื่องคันนี้ครบเครื่องนะไมล์คันนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย โลนะ เหมือนรถแฟดมาแล้วคันนี้
ไฟมาแล้วไฟมาแล้ว
แฟดมาแล้วนะ
ใช่ไฟมาแล้ว
แล้วเสียงท่อดุดันเร้าใจ นี่แค่โหมด standard นะเราไปที่โหมด A ป่ะ
โหมด A
โหมด A ครอบเครื่อง จี อาร์ Racing อ่ะ
มันไม่ได้แค่ครอบนะ
มีอะไรอีกอะ
คราวนี้จริงๆยังมีของดีอีกนะ
อะไรอีกอะ
คลัตช์ด้านในเนี่ยเป็นคลัตช์แบบว่าตัว racing
เหรอ
รองรับแบบว่าสำหรับรถ mt09 ที่ทำเทอร์โบเลยนะ
โห
คือว่าจับอยู่นึบเลย
คลัตช์เยอรมัน
คลัตช์เยมันชุด สี่หมื่น กว่าบาท
จริงอ่ะ
ใช่
โอ้โหคันนี้ครบเครื่องว่ะ
ทั้งสปริงแต่งด้วยนะ
งี้ สปริงแต่งเหรอ
ใช่
โคตรโดดเลยทีเนี้ย
โดด
เอางี้ จะแต่งขนาดไหนก็ช่างเถอะ
ครับ
เอาราคานี้ไป หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาท สนใจเบอร์โทรศัพท์
เอาอีกแล้ว เบอร์ผมเหรอ
เบอร์ผมเบอร์ สนใจเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไร
เบอร์อะไร
ศูนย์หกสอง คุณเป็นเสียงสะท้อนเลย
ศูนย์หกสอง สอง
แปดสามห้า
แปดสามห้า
สองเจ็ดสี่สอง
สองเจ็ดสี่สอง
แล้ววันนี้ผมเฮียตี๋จัดให้แล้วคุณแบงค์
แบงค์อาสารถเครื่องครับ
ลาไปก่อนนะ
สวัสดีครับ
ครบเครื่องทุกคันเร้าใจแน่นอนสวัสดีครับ